ภายหลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระได้ตัดสินใจที่จะทำสังคายนาพระธรรมวินัยในอีก3 เดือนข้างหน้า โดยท่านได้คัดเลือกพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาจำนวน 499 รูป โดยท่านได้เว้นไว้หนึ่งรูปเพื่อรอพระอานนท์ซึ่งยังไม่บรรลุอรหันต์ในขณะนั้น ซึ่งขณะนั้นท่านไม่สามารถเลือกพระอานนท์เข้าร่วมได้ เนื่องจากคุณสมบัติยังไม่ครบ ครั้นจะไม่เลือกก็ไม่ได้ เนื่องจากพระอานนท์เป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด และได้จำพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์มากกว่าใคร พระมหากัสสปะจึงได้ให้โอกาสพระอานนท์เพื่อเร่งทำความเพียรเพื่อให้ทันกำหนดสังคายนาซึ่งจะมีขึ้นในอีก3 เดือนข้างหน้า พระอานนท์จึงได้เร่งทำความเพียรทางจิตอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางจะไกลออกไปทุกที วันหนึ่งภายหลังจากพระอานนท์ได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างหนัก ก็รู้สึกเหนื่อยล้าจึงได้กำหนดว่าจะพักผ่อนสักครู่แล้วจะเริ่มใหม่ จึงได้นั่งลงเอนกายจะพัก เท้าไม่ทันพ้นพื้น ศีรษะไม่ทันถึงหมอน ท่านก็สว่างโพลงภายใน บรรลุอรหันตผล เป็นพระอรหันต์ขีณาสพผู้ทรงอภิญญาในบัดดล และขณะที่พระสงฆ์จำนวน 499 รูปกำลังนั่งประชุมกันณถ้ำสัตบัญคูหา พระอานนท์ก็ได้แสดงปาฏิหาริย์โดยได้หายตัวแล้วไปปรากฏกายท่ามกลางสังฆนิบาตทันเวลาพอดี ซึ่งการทำสังคายนาครั้งแรกนี้เรียกว่าสังคายนาพระธรรมวินัย โดยได้ทำกันเป็นเวลาถึง7 เดือนจึงได้สำเร็จ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ